สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับครูแตงกวาและคุณครูปิ๊กค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การบวกต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ
ก่อนอื่นเราไปทบทวนความหมายของการบวกกันก่อนนะคะ
การบวกคือการนำจำนวนทั้งสองจำนวนมารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพกับรูปภาพ ตัวเลขกับตัวเลข ทั้งสองจำนวนมารวมกัน ผลที่ได้ก็คือผลบวก อย่างเช่น ถ้าบวกเป็นรูปภาพกับรูปภาพ เราก็จะนับรูปภาพทั้งหมดรวมกัน ผลที่ได้ก็คือผลบวก แบบนี้นะคะ มีส้มอยู่สามผล บวกเพิ่มมาอีกสองผล รวมทั้งหมดมีส้มห้าผล อย่างนี้นะคะ หรือบวกแบบตัวเลขกับตัวเลข อย่างเช่น เจ็ด บวก สาม การบวกด้วยตัวเลข เราต้องเก็บตัวเลขที่มากไว้ในใจก่อนนะคะ และชูนิ้วเท่ากับจำนวนที่น้อย แบบนี้นะคะ เจ็ดบวกสาม เก็บเจ็ดไว้ในใจค่ะ และชูมาสามนิ้ว นับต่อไปจากเจ็ด แต่เวลาเด็กๆนับ อย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องเอานิ้วลงทีละนิ้วด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นับต่อจากเจ็ด เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบที่ได้คือผลบวกนะคะเด็กๆ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดของเรากันบ้างนะคะ
ค่ะเด็กๆมาดูที่แบบฝึกหัดแผ่นแรกของเราวันนี้นะคะ จงนับภาพและเติมคำตอบให้ถูกต้อง เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยใช่ไหมคะเด็กๆเรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันนะคะ เรานับมังคุดก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เติมเลขห้าลงไปค่ะเด็กๆแบบนี้นะคะ เอ๊ะแล้วอันนี้ล่ะคะ ไม่มีไม่มีก็คือ ศูนย์นั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะ ห้าบวกศูนย์ บอกแล้วนะคะศูนย์ไม่ว่าจะไปบวกกับจำนวนใด ก็จะได้จำนวนนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ใช่แล้วค่ะห้านั่นเอง อย่างนี้นะคะเด็กๆไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยเดี๋ยวข้อสองและข้อสามเด็กๆลองไปทำดูนะคะ ค่ะมาดูแผ่นที่สองนะคะ จงนับภาพและเติมตัวเลข นับภาพก่อนนะคะหนึ่ง สอง อย่าลืมนะคะเวลานับเราต้องขีดนับด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เขียนเลขสามลงไปอย่างนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะสองบวกสาม เอ๊ะครูกวาบอกแล้วนะคะ เราต้องเก็บตัวไหนไว้นะคะ ใช่แล้วค่ะเราต้องเก็บตัวที่มากก็คือสามนั่นเองนะคะเก็บสามไว้ในใจค่ะชูขึ้นมาสองนิ้วนะคะ นับต่อจากสาม สามแล้วสี่ ห้า คำตอบที่ได้ก็คือ ห้านั่นเองนะคะเด็กๆอย่างนี้นะคะ เวลานับอย่าลืมเก็บนิ้วด้วยนะคะเด็กๆข้อที่สอง สามและสี่ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ค่ะเรามาดูแผ่นที่สามนะคะจงนับภาพและเติมตัวเลขนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม เติมเลขสามลงไปค่ะ ต่อไปนะคะหนึ่ง สอง สาม เติมเลขสามลงไปค่ะ อีสามบวกสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆในตัวที่มีจำนวนเท่ากันเราจะเก็บตัวไหนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสามบวกสามเราก็เก็บสามไว้หนึ่งตัว ชูขึ้นมาอีกสามนิ้วนับต่อไปจากสามเวลานับอย่าลืมเก็บนิ้วด้วยนะคะสามแล้วสี่ ห้า หก คำตอบที่ได้ก็คือ หกนะคะสามบวกสามเท่ากับหกนะคะเด็กๆเดี๋ยวข้อสองข้อสามและข้อสี่เด็กๆลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะเรามาดูกันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะเด็กๆจงนับภาพและเติมตัวเลขนะคะ ดูนะคะอันนี้เป็นการบวกด้วยภาพเลยนะคะเด็กๆการบวกด้วยภาพเนี่ยเราสามารถนับภาพทั้งสองจำนวนนี้มารวมกันได้เลยนะคะและเราก็จะได้คำตอบตรงนี้นะคะเด็กๆลองดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้มีสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ก็มีสามค่ะเด็กๆบอกแล้วนะคะการนับภาพการบวกด้วยภาพเราจะนับภาพสองฝั่งรวมกัน เมื่อข้างภาพข้างหน้า มีสาม เราก็นับต่อไปเลยค่ะสามแล้วสี่ ห้า หก อย่างนี้นะคะคำตอบที่ได้ก็คือหกอย่างนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆลองดูนะคะข้อที่สองเดี๋ยวมาดูข้อที่สองอีกหนึ่งข้อนะคะเด็กๆหนึ่ง สองข้างหน้ามีอยู่สองข้างหลังมีหนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่นะคะ ในเมื่อเป็นการบวกด้วยภาพเราก็จะนับภาพทั้งสองจำนวนรวมกันเลยนะคะ อันนี้มีสองแล้วสองแล้วสาม สี่ ห้า หกคำตอบที่ได้ก็คือ หกเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆลองไปทำข้อสามข้อสี่และข้อห้าดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะเด็กๆการบวกไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ